พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้คุณอดิศรเพียงเกษนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้ว เป็นเจ้าบทเจ้ากรเป็นนักกรเลยทีเดียวนะครับ เก่งกันเก่งจังนะครับ ในการเขียนกรกันแนะกันแหนคนนู้นคนนี้ จริงๆแล้วนะครับ การเขียนกรเนี่ย หรือจะเป็นกวีหรือจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ลึกๆจิตวิญญาณของศิลปิน ผู้ที่มีพรสวรรค์ในด้านนี้ เขาจะเขียนเพื่อสร้างสรรค์นะครับ ใครที่เสพบทกลแล้วก็จะมีความสุขเขียนเรื่องความรัก เขียนเรื่องราวต่างๆ แต่คุณอดิศรนี่ก็จะเขียนบทกลที่ไปโจมตีฝ่ายตรงข้าม นี่ก็ออกมาอีกแล้วนะครับ มาเขียนกลอีกแล้ว ตามหาผู้นำฝ่ายค้านในสภา มองหาเห็นอยู่แต่เหลียวไม่เห็น มองก้าวไกลก็ไกลเกินจะมาเป็น ประชาธิปัตย์ก็ยากเย็นเป็นผู้นำผมก็อยากจะถามว่าคุณอดิศรเพียงเกษนี่สอใส่เกือกอะไรกับพรรคอื่นเขาครับพรรคเพื่อไทยที่ตัวเองสังกัดอยู่เอาตัวให้รอดนะครับ ตอนนี้ก็แย่งกันเป็นรัฐมนตรีกันทะเลาะเบาะแว้งกัน สิ่งที่คุณอดิศรออกมาก็ทำให้ผมคิดไปเองนะว่าคงอยากจะเป็นรัฐมนตรีกับเขาด้วย ออกมาพูดตอนนั้นที่เขาจะให้หัวหน้าพรรคคุณภูมิธรรม จะให้พรรคก้าวไกลเป็นประธานสภา คุณอดิศรก็มาต้าน แล้วมีพูดว่าสมภารกับสมณเณรอะไรทำนองนี้ แล้วก็หงายเงิบกลับไป ตอนนี้ก็ออกมาอีกแล้ว คงอยากจะเป็นรัฐมนตรีใจจะขาด ต้องดูตัวเองด้วยนะครับ มีผลงานอะไรอ่ะพาสสเข้าในสภาได้กี่คนอ่ะ ถึงจะเป็นรัฐมนตรี เขียนกรเก่งอย่างเดียวไม่ได้เป็นหรอกครับ จริงๆท่านนั้นสุนทรภู่ท่านก็ได้เป็นเจ้าเมืองไปแล้วสินึกออกปะไม่ใช่ มันต้องมีหลายต่อหลายอย่างนึกออกปะออกมาขยับแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็พูดไปพูดผิดผิดถูกถูกด่าคนนู้นด่าคนนี้พอต่อหน้าก็ทำเนียนทำแบบมันเป็นก่อนพาไปมันเป็นอะไรทำนองนี้ นี่หรือครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติของประเทศไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติของพรรคเพื่อไทยเหรอครับ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลครับ คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ต้องทำตามที่หาเสียงไว้ครับ ไม่รู้ว่าจะรวมพรรคไหนก็ช่างฮะตอนนี้มันก็จบไปแล้วไอ้ตรงนั้นน่ะแล้วคุณไปยุ่งอะไรกับพรรคก้าวไกลยุ่งอะไรกับพรรคประชาธิปัตย์เขาผมถามหน่อย ผู้ก่อตั้งผู้บริหารพรรคก้าวไกลผู้ก่อตั้งผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่โง่กับคุณหรอกครับอดิศรเพียงเกต ไม่ได้โง่กับคุณหรอกครับ ถ้าคุณเจ๋งจริงคุณต้องเป็นกรรมการบริหารพรรค คุณต้องเป็นรองหัวหน้าพรรคคุณต้องเป็นหัวหน้าพรรค ไม่ใช่ออกมาเขียนกล สร้างผลงาน ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าคนอย่างนี้ถ้าได้เป็นรัฐมนตรีแล้วจะเป็นยังไงครับไปอยู่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนดีอะกระทรวงวัฒนธรรมเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่าหรือไง <laughs> โอ้ย ดูแล้วก็ไม่อยากจะพูดนะแต่ก็มันก็หลายหนเหลือเกินนะครับตอนนี้นะต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดผมจะบอกให้ มันไม่มี ฝ่ายรัฐบาลคนไหนหรอกครับฝ่ายรัฐบาลหน้าไหนฝ่ายรัฐบาลตัวไหน ที่แม่งจ้องจับผิดฝ่ายค้านน่ะ ไม่มี มันมีแต่ฝ่ายค้านจ้องจับผิดฝ่ายรัฐบาล เขาเป็นฝ่ายค้านเขาจะไปทำอะไรได้วะ เขาจะเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านหรือไม่เป็นมันก็เรื่องของเขาหรือเปล่าวะ ฮะ เขาไม่ได้อยากเป็นนะคุณพิธาเขาอยากเป็นนายกรัฐมนตรีเขาไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าฝ่ายค้าน เหมือนคุณเศรษฐาเขาอยากเป็นนายกรัฐมนตรี เขาไม่อยากเป็นรัฐมนตรีแล้วเขาก็ไม่อยาก เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านเขาเป็นไม่ได้อยู่แล้วเพราะเขาไม่ได้เป็นนักการเมืองเขาไม่ได้เป็นสส คือ ตอนนี้นะครับผมจะบอกให้นะ พรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยแล้วก็สสเพื่อไทย ต้องเรียกศรัทธาคืนมา สิ่งที่ทำไว้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้โอเคเท่าไหร่นะ คุณอดิศรเพียงเกษก็น่าจะรู้ดี อย่ามาเปลี่ยนประเด็นอย่ามานู่นนี่นั่นมันไม่โอเคหรอกครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสือกกับพรรคอื่นเขาพรรคตัวเองเอาตัวให้รอดกันก่อนจะดีไหม คุณไปดูพรรคก้าวไกลเขาให้สัมภาษณ์สิ ไปดูคุณวิโรจน์ให้สัมภาษณ์ดิไปดูคุณพิธาให้สัมภาษณ์ดิเขาพูดถึงพรรคเพื่อไทยยังไง เขาให้กำลังใจเขาให้โอกาส เขาบอกทำงานร่วมกันได้ ไม่มีปัญหาอะไร หมอชลน่านไปด่าเขาอภิปรายด่าเอาใจสว ด่าเอาใจพรรคร่วมรัฐบาล วิโรจน์เขาบอกว่าก็มันเป็นอารมณ์นั้นมันก็ต้องมาพูดอย่างนั้น เพื่อความอยู่รอดเพื่อตัวเองจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีตัวเองได้เป็นรัฐบาลเขาก็ไม่ได้ถือสาอะไร คิดดูดิมันเหนือชั้นกว่าเยอะเลยครับ นี่คือเด็กนะครับรุ่นวัยรุ่น รุ่นแรกแต่กระบวนการทางความคิดเนี่ยเขาเหนือกว่าผู้ใหญ่ไอ้พวกแก่พวกแดกข้าวแก่พวกเกิดก่อนเนี่ย มันน่าจะหมดไปแล้วคนแก่ไม่เอาก็ยังมีเยอะแยะนะคุณอนันต์ปัญญาชุนเขาก็แก่แล้วเขาก็ไม่เอานะเขายังทันสมัยอยู่นะอาจารย์สุขุมนวลสกุลเขาก็แก่แล้วเขาไม่เอานะ มันไม่ใช่อายุนะ เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้น ก็ฝากไปถึงอดิศรเพียงเกษด้วยนะครับ ถ้าจะโจมตีนะ อย่าไปโจมตีพรรคก้าวไกลอย่าไปโจมตีพรรคประชาธิปัตย์เลยไปโจมตีคุณจตุพรพรหมพันธุ์ดีกว่าเขาท้าท่านอยู่อ่ะ ท่านกล้าไปหือกับเขาไหมกล้าไหม กล้าจะขึ้นชั้น ไปต่อยกับเขาไหมถ้าเป็นมวยนะ เขารออยู่อ่ะ เขาท้าอยู่เย้งเย้งเย้งอ่ะ กล้ามา อย่ากล้ากับ คนที่เขาไม่อยากจะ มายุ่งวุ่นวายด้วยหรอก นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็เป็นหน้าที่สำเร็จเลยแล้วก็จับตาดูคุณเศรษฐาทวีสินจับตาดูพรรคเพื่อไทยเมื่อวานเห็นอาการไม่ดีมีคุณป้าคนหนึ่งเขาจะไปกอด คุณเศรษฐาไม่สนใจเขาเลย ไม่สนใจแล้วก็เอามือปัดไปเขาก็เขินแดกไปเลย นั่นแหละมันไม่โอเคมันไม่ควรนะคุณเศรษฐาทวีสินนะถ้าคุณ ไม่ต้องการที่จะกอดกับพี่น้องประชาชนไม่ต้องการที่จะถ่ายรูปกับพี่น้องประชาชน คุณก็ไม่ต้อง ไปในที่สาธารณชน จะบอกให้ไม่ต้องไป ไปถึงโรงรถก็ขึ้นไปประชุมเลยกับไอ้พวกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในจังหวัด ลงมาก็ขึ้นรถไปเลยไม่ต้องไปทักทายประชาชนถ้าเกิดตัวเอง ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น ถ้าตัวเองเป็นคนศักดินา ก็อย่าฝืนเด็ดขาดเพราะว่ามันฟ้องภาพมันฟ้อง นะครับแล้วเขาก็ไปเปรียบเทียบกัน การไปลงพื้นที่ของคุณเศรษฐากับการลงพื้นที่ของคุณพิธามันคนละเรื่องเลย คนมาต้อนรับโอ้โหถล่มทลายเลย นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอ ยังไงก็ตามมาช่วยซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตาครับ ราคา590 บาทรวมค่าส่งนะครับพรุ่งนี้นะครับจะเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่ ชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามดูแล้วกัน วันนี้ขอบคุณมากมากนะครับที่ติดตามคลิปนี้ จนจบนะครับท่านที่ยังไม่เข้าไปดูใน YouTube เข้าไปดูด้วย ช่องกริชโพสต์ Channel ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ไลน์ ID ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ นะครับ ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้า